AjarnBe ทำไงดีเบื่อจังเลยทำงานแล้วก็มีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับซัพพลายเออร์มีปัญหามากมายเต็มไปหมดนะครับสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันคือที่ไหนไม่มีปัญหาที่นั่นไม่ต้องมีเรา สวัสดีครับผม AjarnBe นะครับเภสัชกรคงเกียรติฉัตรธีรยทรัพย์นะครับกลับมาพบกับรายการวิตามินบำรุงความคิดนะครับตอนนี้มีชื่อว่าที่ทำงานที่ไหนไม่มีปัญหาที่ทำงานนั้นไม่จำเป็นต้องมีเรานะครับผมเอาข้อนี้มาแบ่งปันเพราะว่าหลายคนที่ทำงานเนี่ยแล้วเวลาเจอผมจะถามว่า AjarnBe ทำไงดีเบื่อจังเลยทำงานแล้วก็มีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับซัพพลายเออร์มีปัญหามากมายเต็มไปหมดนะครับสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันคือที่ไหนไม่มีปัญหาที่นั่นไม่ต้องมีเราวันนั้นผมได้เรียนรู้กับตัวเองเลยครับว่าบริษัทนี้จ้างเรามาเพื่อแก้ปัญหาเพื่อมา manage ปัญหาแบบนี้ให้มันลดลงหรือเบาบางลงหรือหมดไปนะครับฉะนั้นผมบอกเลยว่าทุกงานทุกตำแหน่งทุกหน้าที่คุณจะต้องเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับหน้าที่ของเราคือจงคิดว่าทุกปัญหาเราสามารถที่จัดการและ control ได้ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้นะคุณก็จะเป็นคนที่เติบโตก้าวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนเป็นตำแหน่งสูงๆในองค์กรนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่คุณเล่นดัมเบลนะครับเวลาคุณไปเข้ายิมเข้า training นะครับกล้ามเนื้อเราจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเจอแรงต้านหรือเจอดัมเบลที่มันน้ำหนักมากพอเหมือนกันครับคนเราจะแข็งแกร่งขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่มัน ท้าทายคุณมากพอนะครับทีนี้ผมมีเคล็ดลับแล้วกันว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยเรามีเคล็ดลับหรือมีวิธีคิดยังไงบ้างนะครับเคล็ดลับข้อที่1นะครับคุณหา fact finding ให้เจอนะครับ fact finding คือกระบวนการในการหาว่าต้นเหตุของปัญหามันคืออะไรกันแน่ใน process ตั้งแต่1ถึง100นะครับปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนมันไป weak ที่ตรงไหนอย่างเช่นตอนที่ผมทำธุรกิจ BeyondTraining แรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนขยันมาก active มากออกไปเจอลูกค้าทำ value content สอน training เก็บเงินนะครับทำไมยอดขายมันไม่เป็นตามความขยันหรือความตั้งใจของเราเราก็มารู้ว่าอ๋อตกลงเนี่ยเราต้องเพิ่มเรื่องของการพัฒนาเรื่อง product นะเราต้องพัฒนาเรื่องการทำเว็บไซต์นะอะไรต่างๆแบบนี้อันที่2นะครับก็คือการหา proven process นะครับก็คือหาว่าสูตรสำเร็จเคล็ดลับของมันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่ผมทำอีเวนต์สัมมนานะครับแรกๆก็ยังทำไม่เป็นหลังๆพอมันทำเข้างานที่2งานที่3งานที่4เราก็จะเริ่มเห็น pattern ว่าอ๋อโอเคมันเริ่มต้นแบบนี้นะ1 2 3 4 5 7 8นะครับจนออกมาเป็น revenue ที่เราต้องการนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณคลุกคลีกับเนื้องานไหนคุณจะเห็น pattern ของมันว่า1 2 3 4 5 7 8มันต้องเริ่มจากอะไรแล้วมันต้องไปต่อด้วยอะไรแล้วฟันเฟืองตัวไหนที่เป็นองค์ประกอบบ้างแล้วบางครั้งเนี่ยบางปัญหาเนี่ยคุณอาจจะมองไม่ออกนะครับผมก็แนะนำว่าเคล็ดลับคือหาพี่เลี้ยงหรือหา mentor หรือหาคนที่มีประสบการณ์ในเนื้องานนั้นๆนะครับมาเป็นคนช่วยมองให้กับคุณนะครับมันมีคำหนึ่งที่บอกว่า สมองที่สร้างปัญหาอาจจะไม่สามารถ แก้ปัญหาในระดับเดียวกันได้คุณต้องใช้สมองอีกใบหนึ่งที่เขา intelligent กว่าเราหรือมีประสบการณ์มากกว่าเราในการมองปัญหาปัญหานี้นะครับเนาะข้อสุดท้ายนะครับก็คือ test and measure นะครับก็คือทุกครั้งของการแก้ปัญหาต้องลอง test แล้วก็ลองมา tracking ดูว่า สำคัญต้องมีการ tracking เป็นตัวเลขนะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้นไหม ความผิดพลาดลดลงหรือเปล่า ลงมือทำและหาตัวชี้วัดให้มันนะครับ นี่คือ 3 เคล็ดลับนะครับ 1. Fact finding 2. หา proven process 3. Test idea แล้วก็ tracking มัน ผมเชื่อมั่นว่าทุกปัญหาที่คุณเจอนะครับ จะไม่เป็นอุปสรรค และคุณก็จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานและทุกโปรเจกต์ที่คุณทำได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก BeyondTraining นะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่น รวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับ ของ BeyondTraining ได้ที่ www.beyondtraining.in.th ครับ